เอาจอดแล้วเว้ย
โอ้เจ็บตีเลยวะแม่แต่
มันต้องอ้อมมันต้องอ้อมไปไป อ้อมไปก่อนมันจะอ้อมนะครับ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมันเล่นหนีขึ้นเลย ขอบคุณวิทยวัฒน์ครับผม
นี่ มันจะเป็นคล้ายๆ
อยู่มียังเด้อ
คล้ายๆเหมือนแต้มถึงมัน
มีบ่มีบ่
ตามเดินเลย เดินมี
ใจเย็นเย็นโอ้ด้านซ้ายด้านซ้ายริมน้ำริมน้ำ ริมน้ำต้นเห็นว่าริมน้ำตัวนึงอ่ะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ล้อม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 
สวยซ้ำมาเลย
พูด ใต้หินใต้น้ำใต้น้ำเสียงปืน
ริมน้ำริมน้ำอุ้ยสุดระยะสุดระยะ
เออดักดักดัก
เฮ้ยไผ่โดนมั้ย
ดัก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 ตัวนี้มีตัวนี้
เดี๋ยวนะ
เจ็บเจ็บอีห้านั่นเจ็บอีห้านั่นเจ็บ
อยากชอบแฟนหลายอ้าย
อยู่ตรงใดวะ
ร้อยสาวร้อยสาวร้อยสาว
แล้วลอย
ร้อยสาวมันรีข้างหลังข้างหลังเนี่ยมันแล่น
ริมน้ำของบ้าน ไม่
มันจะไปโดดอีห้าเนี่ยจะไปโดด เจ็บหลายเจ็บหลายอีปอบเลย
แลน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 
ริมน้ำบ้านล่างริมน้ำก็มีนะตัวนึง
มันแลนลงไปใช่เหรอบอกริมน้ำเมื่อกี้
ผมมีก้อนนะข่อยนะ
โอ้ยมันระวังนะ
เออ มันผู้ใดยิงเขา อยู่บ้านใต้บ้านใต้บ้าน
ตีไหมตีไหม
มันกำลังเรียนมาตีไหมวะตีไหมวะ
ตีไหมตีไหม
มันมาแล้วมันมาแล้วหอยขมหอยขมขางตัว
เดี๋ยวขอน้ำริมน้ำให้เดี๋ยวขอน้ำริมน้ำให้
ยิงอีดีแหวเนี่ยขางเขาขางเขา
ริมน้ำเจ็บนะเจ็บนะเป่าเยอะเป่าเยอะ
สวยต้นต้น
เนี่ยก็บอกนี้ใช่
ต้นต้นยิงมาฟังพี่นะต้น
ว้าเสียงปืน โคตรดัง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เหมือนไปริมน้ำนะขอยเบิ้งให้
นี่ไอ้ว่านี่ยิง
ยาเจ็บไร
อีฮานี่มาเหรอ
Hello,
ล้มแล้วอ้นล้มแล้วอ้นซ้ำมันอ้นสวยอีปอบเนี่ย
ลงไปใกล้ลมปะ ใกล้ลมปะ
ลมลมลม
มันคนละตีนะมันโดดระวงฟ้าไว้มันโดดระวงฟ้าคนละตีตีไหมตีไหม ป๊อด
มันมาแต่สุสานมาแต่อันหอดูดาวพิษ
กระเป๋าสามไม่บ่อย่าเฝ้านะไอ้เฝ้าตาลาย
น้องเทนตอนนี้ไอ้จำได้แล้ว
เฮ้ยบังเกาเขามีตัวลอยเสาลอยเสาตีหนึ่งตีหนึ่ง บ้านไม่บ้านไม่บ้านไม่ตีหนึ่งบนเล่นรวยหลายกำลังเข้ามากำลังเข้ามากำลังเข้ามาใจเย็น
ตัวยี่ไหน
บ้านไม่
รีไว้ก่อนรีไว้ก่อนเนี่ย
บ้านไม่เลย
ลอยเสาลอยเสาลอยเสา
มองดีบ่มองดีเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมาแล้วเนี่ยเอามาเลย
เก็บแห้งเก็บแห้งไว้
เอามาเลย
น้องนึง
ไว้ทั้งสอง
เข้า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 
เอาอีฮานี่ติดบักอีฮานี่ติดบัก
ไม่แล้วไม่แล้วไม่
ยิงบ่ได้
อังคงไม่แล้วแป๊บนึงเอาไป
ติดบักว่ะติดบักว่ะใช่
เออยิงบ่ได้วะ ยิงกูได้มีคนยิงกูได้
หัวแตกบัตเตอร์ฟักก็
แตกแล้ว
ไม่ยิง
เหลือ หลังรถบ้านหลังรถมันวะ
ตายแล้วนะตายเลยนะตายเลยนะตายไอ้โบเล่นค้าติวะ
ตายครับเบิด
บ่ว่าครับตานี่ขอบาเลตตานี่บาเลตกัน
อาบ่มีของแต่ง
ศพนี่เมียนจับสามนะไม่อะไรเก็บไปมีกระเป๋าสาม
สาว
เนี่ย
ตาแรกของวันเนี่ย
พี่โตพี่โตพี่โต
ทิศ
เอายิงเราเตี๋ยอยู่ใส่
มาอีกแล้ว
ลม165 165
เฮ้ยตั้งบ้านตั้งบ้านในบ้านในบ้าน
อ๋อถือระเบิด
ในบ้านในบ้าน ทั้งบ้านแล้วทั้งบ้านแล้ว
โอ้ยคืออะไรแท้
165ไหม165ที่ชุบกันแล้ว
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวเอาเคลียร์หลังก่อน
มีอีกตัวนะ
อุ้ยสปอนเซอร์ เจ็บแห้งเจ็บแห้ง ใส่สุดแน่วะใส่สุดแน่หรอเข้ามามันลงล่างแล้วลงล่างแล้ว
ล้างลมล้างลม
โดด
โอ้ยบังได้ชุบกันล่ะ
อยู่ใส่อีกอยู่ใส่อีก
165 165
นอก
เฮ้ยมันใส่ว่าใส่ว่า
เดี๋ยวเราไปมองโดนแล้ว
รอบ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 
บักขาวลมว่าบักขาว
อยู่รถ
อยู่รถหลังรถหลังรถอ่ะ สวยสวยสวย
เฮ้ยสวยสวยสวย แห้งสุดช่วงงบคานี่
คือหลายเหรอวะป๊อดู
ตายตายตายดีแล้วนะเมื่อกี้ว่ามีหุ่มมาบักสมผู้เดียวว่ะสามคนว่ะเอ้ย
สองตัวสองตัวในบ้าน
บอกมันสองตัวได้ทั้งบ้าน
เสีย
เชี่ย
มาฆ่าในซุป
แก้วแก้วในซีคิวเสยวะ
ดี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 ตึงเอาตึง
มีตัว ต่อยอกหาบ้านเอวอ่ะ
ก็ดีนะดีนะเราแบบจริง
ต่อยอก
โอ้ตีหนึ่ง
จริงใจ
หาบ้านเอวต่อยอกหาบ้านเอวเอว
ตีหนึ่งตีหนึ่ง โอ้สุดระยะสุดระยะ
ประมาณว่าเราเฮ็ดดีแล้วเขาสิได้ทุกอย่าง มันประมาณ เฮ็ดดีแบบเฮ็ดจังไดกับผู้ใดก็ได้จังซี่ไป ให้ทั้งมาแล้ว
เอ้ยมัน
นอกนอกนอก
สวยสวย
นี่โยแทงน้ำอยู่ตัวนึงนี่
ขาวเลยขาวเลยสวย
เจ็บหลายเจ็บหลาย
ยืนซุบกันเสือ
โอ้สามตัวเลยสามตัวเลย
ตีนึงนะตีนึงนะ
ขึ้นบ้านเราขึ้นบ้านเราบ่มีระเบิด
ตีนะ
ไปตัวนึงมาไปตัวนึง ลมนึงลมนึง
บ่มีระเบิด มีระเบิดบ่
เจ็บหลายเจ็บหลายอีห้าเนี่ยเจ็บหลาย
เออได้ปะ
เบิดเบิดได้อยู่เบิดได้อยู่เบิด
เบิดเบิดเบิด ไม่ตัวตาย
ตีเล่าบ่
รถมารถมารถมาจากภูมิอ่ะ
แกมีรถมามีรถมาแก
เอาจอดแล้วเว้ย
โอ้เจ็บตีด้วยวะแม่แต่
มันต้องอ้อมมันต้องอ้อมไปไป อ้อมก่อนมันจะอ้อมครับ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมันเล่นหนีขึ้นเลยเบิร์ตีบักปอบอย่ามา
เหลืออะไร
ปากท้องตัวมาเนี่ย
มีแฟนก่อนป่า
เนี่ย
ก่อนป่า
ไกลไกล
300 300 300
เอออยู่ป้อมอยู่เต้นอยู่เต้น กูไม่กูไม่ เจ็บนะเจ็บนะ
ศึกสาวอาโกอาโกโกขัด
รู้ระยะ
อาโก
คือระยะเขาหัวไป80เมื่อกี้
กดเก็บนะบอกเลย
ไม่ แต่มันแลนแต่
แลนแลนแลน
มันเลียนออกหลังมันเนาะ
แม่แนวครับ อ้อมไปทางโกดังคนหนึ่งก็ได้
เอาเทิงเลยอู้สองตัวว่าพลิก
จังได หน่อย
บ่ได้เห็นครับบ่ได้เห็นครับ
เฮ้ยหมูมันลงมาซอยแล้ว พลิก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 
มาเดี๋ยวเขาเบิ่งกันแล้วเขา
เออ เอาไอ้บอลหลอนโอ้บังดูตั้งทางนี้ไปตรงลงใต้เสร็จ
ไหวบ่ไหวบ่ซอยบูมัน
สุดเลยนะ ลงสุดเลยนะ
ปาตีนึงเต็มบ้านเออเต็มพีกเลยอ่ะไปแล้ว
ตั้งมองนี้แม่งลงไปทางใต้เท่านั้น
มันอยู่ปั๊มเหรอเฮ้ย
แม่นแม่นแม่นอยู่ป้อมอยู่ป้อม
ป้อมอยู่ป้อม
ป้อมลมนึงป้อมลมนึงป้อมลมนึงบรวนมีจากตัวนะ
เอาน้ำข่อยเอา
โอเคโอเคได้เก็บได้เก็บ
แต่ว่าลมนะแต่ว่าป้อมลมนะแต่ว่าพีกตีนึงเนาะเหี้ย เขาหลีกัน ป้อมลมน้ำบรวนมีจากตัวไอ้ตัวเดียวด้วยวะ
แม่งเอ้ย
มันบ่ชุบกันนะ
ไอ้บอลหลอนเสีย
อย่าร้อนอย่าร้อนสวย
ว่าค่อยกดตั้งทางหน้ามันลงไปทางใต้
ต้องนั่งแล้วสเต็ปนั่งนะ หมดละ นั่งตั้งแล้ว
เฮ้ยบอลระเบิดลั่น
ว้ายระเบิด
บ่มีเด้อ
ตายแล้ว แกว่าล้มแล้ว
เขายิงดาวเขายิงดาวนะแต่บอลลูนมีจากตัวนะปั๊ม
อ้าระเบิด
เอาไม่เหรอ
เว้ยเทิงพีกไซกันเว้ยไอว่าบักไหลเว้ยตั้งไซกันอยู่
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เทิงพีก
โอ้บุกการอีกก้อนหนึ่ง
ไปเรียน TikTok กับเฟซเล่า
ยิงโหลด
อ้าวก็จับ
เอาสองคิวพอ
ไปเรียน TikTok กับเฟซเล่า อยู่ไสหมดไป
หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่หมดแล้ว
แล้วตัวเดียว เอาไป
เฮ้ยบักฮานั่นโหดเด้เฮ้ยมันโหดเฮ้ย ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ AW
ใส่ก็มาเห็นว่าอ๋อ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตาย
เออ
มันยอดมาก
บักป๊อบ
ยิงเข้าประมาณ3 ชั่วโมงยังมาตาย
โหดแต่เนาะข้ามเอ้ย อยู่มันของแท้นี่นะตักปักโทษไปสู่
แก้ว
สลักเกตสลักเกต four เกตสลักเกต four S number one four เกตเกต